นี่แหละเพิ่นจะเอาถมอันนี้เนาะอ่าหลังจากที่ถมแล้วเพิ่นก็จะเทเนาะพี่น้องเทแล้วเพิ่นก็นี่แหละจะก่อเนาะพี่น้องแปลว่าให้มีบ่อนอนุญาตให้เราไว้เครื่องไว้ของหั้นแหละ
ถือก้อนครับมาจากนี้
สบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสู่คนเนาะว่าจะเป็นทางไทยฝั่งลาวหรือว่าสิเป็นทางต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวแอ้น Studio หรือว่า Facebook Fanpage บ่าวแอ้นอีกแล้วนะพี่น้องเนาะซึ่งเปิดภาพมาตอนนี้ก็มาอยู่บ้านของไอ้อาจเพิ่นอีกแล้วนะพี่น้องก็หลังจากพุ่นแหละที่ออกมาแต่กินข้าวนะพี่น้องก็เลยอันไปเวียนเข้ามาหาทางไอ้อาจเพิ่นอีกนะพี่น้องเนาะอ่าซึ่งแม่นว่าบ่ได้ลงคลิปก็หลายมื้อนะพี่น้องก็หาก็ออกมาลงคลิป ก็มื้อนี้แหละเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าบ่สบายอ่าหลังจากที่บ่สบายก็อ่าเข้าสโลมแล้วก็กลับมาเป็นอีกคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็หาก็ลุกได้อีกก็เลยออกมาเวียกเนาะพี่น้องเนาะต่อไปนี้ก็อาจจะอ่าออกไปถ่ายคลิปทุกมื้อเนาะพี่น้องเนาะก็โอเคนะพี่น้องเพื่อบ่เป็นการชักช้าเสียเวลาก็จะได้เข้าไปหาทางไอ้อาจเพิ่นก่อนเนาะพี่น้องเนาะ
พู้
อ่าเดี๋ยวก็
ทางอ้ายอาจเลาก็ขุดขี้ดินอยู่กุ่นกุ่นเนาะพี่น้องเนาะเอาเด้เออขุดขี้ดินอยู่กุ่นกุ่นกุ่นเบิ่งเข้าไปหาทางอ้ายอาจก่อนเนาะพี่น้องเนาะเอออันนี้เราก็ขุดดินอยู่ได้ทางอ้ายอาจก็ได้สบายดีอ้ายอาจอ๋อขยันเลยอ้ายอาจนี่
โดยสบายดี
อ่าเอามาแอนมีซื้อนมมาฝาก
เข้าใจเด้อ
เลยเออขุดขี้ดินอยู่เนาะอ่า
ขอแฟนก่อนเด้อวันนี้บ่
โดยโดยได้ได้อ่ะอ่าเพิ่นก็ขุดขี้ดินขี้ดอนอยู่นะพี่น้องนี่แหละเพิ่นจะเอาถมอันนี้เนาะอ่าหลังจากที่ถมแล้วเพิ่นก็จะเทเนาะพี่น้องเทแล้วเพิ่นก็นี่แหละจะก่อเนาะพี่น้องแปลว่าให้มีบ่อนอนุญาตให้เราไว้เครื่องไว้ของหั้นแหละอ่าอันนี้ก็มายามแลงๆก็อ้ายอาจแล้วก็อ่านี่แหละชานนี่เนาะพี่น้องซึ่งเมื่อกี้นี่ก็ทางเราก็พากันชานพุ่นแหละแต่ว่าบ่แอนหาก็เปิดคลิปเนาะพี่น้องเนาะเอ้อนี่แหละเนาะพี่น้องหลังจากที่ชมแล้วเพิ่นก็นี่แหละอ่ามีชาวเฮือนชาวซานเนาะพี่น้องคือวันนี้เพิ่นจะตั้งบ่อนชาวเฮือนอ่าใหญ่เนาะพี่น้องหลังจากที่มีงบประมาณต่อพุ่นแหละเนาะให้เด้ชาวทางอ้ายเพิ่นก็สั่งมาแล้วเป็นที่เรียบร้อยแหละพวกบล็อกก็มีแล้วพวกแห่พวกทรายมีเบิดแล้วเนาะพี่น้องเนาะก็ขาดแต่งบประมาณตอนนี้เนาะพี่น้องถ้ามีงบประมาณก็น่าจะได้สานต่อเลยเนาะเออนี่แหละเฮือนก็พอดีตะออกเนาะพี่น้องพอดีพอดีเป็นตะแพงงามแท้ๆเป็นตะออกอยู่คักๆๆๆ เดี๋ยวเราจะโย่นี่ซอยเพิ่นก่อนเนาะพี่น้อง เอา เนาะพี่น้อง
ได้บ่
ไอ้อาเราเก่งได้อ่ะ
แข็งแห้งเลยเนาะ
แม่น
เสียแต่สั่น
ถ้ามันมือเราบ่สั่นแล้วใส่ อ่ะ สบายเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน อันผ่าน ดีๆโอ้ยสบาย
อืม มีส่วนคนละอันเนาะ
แม่ฟาดที่ใหญ่แน่
เหยียบเอาเหยียบเอามันแข็งเนาะ
อันนี้ฟาดน้อย
ไป
ฟาดก็สู้ชีวิตเกิน <laughs> สู้ชีวิตเกินไปฟาดก็ได้
โอ้สัญญาณนี่เน็ตหมดแหละ โอ้บ่แม่นนี่เนาะ
พูดถึงก่อนครับมาจากนี้
ล้อก็ยังบ่ใส่ล้อมาให้เนาะ
อ่า
โอ้
โอ้ยยังบ่ใส่มือลูกมาอยู่
<laughs>
เอาล้อมาให้ยังใส่มือ
วันนั้นกินกับสองคนเลย นี่เพิ่นเอาสองคนเลย
บ่ไปชวดใส่กันซอยกันพุ่นชวดใส่ล้อสุดเอา
บ่ละ เอาเข่าตลาด
เออเอาเอาเข้าแต่ละบอนจังนั้น
ง่ายแล้วเนาะ
ฝนตกมันก็ไหลมานี่อีก
อ่า ใส่ล้อมาให้แหละเนาะ
ซอยกันเฮ็ดยามัน
โอ้ย
เอาเอา
ซอยกันเฮ็ดไปแล้วก็ยาคนละใหม่
เน็ตบาด
โอ้ยสบายดี
โอ้ย ยก ยังยังบ่ทันเมื่อเลยบ่
รอ นี่นะ
โอ้มาพร้อมไอ้เตียงบ่
โดย
อ่าไอ้เตียงมาเมื่อเลย
นั่นแหละ
โอ้เมื่อแต่โดนเลยบ่
ว่ามันใช่ก็ถึงจังหวะเนาะ
ฮะ
เป็นจังหวะนี้
มาจังว่าหยัง
นี่แหละ
เออ โอ้ข้อยตั้งใจอยู่แล้วข้อยตั้งใจสิมาช่วยอยู่แล้ว
คนดินเนี่ยไหม
ฝนตกบ่กี้นี่
โดย สะบุญมามือได้แล้วแม่โลดมือนั่นแหละ
ฮะ
สะบุญมามือได้แหละ
ตะบุญมาอีกบ่มื้อนี้
แม่เพิ่นมามือได้แหละแม่โลด
เออ ตกโลดบ่
แม่
โอ้
เพิ่นมาฮอดนี่แหละ
กลับคืน
ตกโลด
ตัวถ่าย
เพิ่นก็ถ่ายอยู่
โอ้คือเรากลับคืน
<laughs>
เอาเอาคอยเฮ็ดไปเพิ่นหาอาจเพิ่นเนาะ โอ้ สิเบิ่งนะบ่นี่เนาะ เอาสบายดีเด้อฮะเด้อ เออ เฮ็ดช่วยเติมนะบ่
ไปเนาะตั้งกล้องไว้เนาะ
โดนเติบแล้ว ไอ้บ่แอนกับเบานิ้วเป็นทางซอย
ดีแล้วหลายคนจังแล้วไวเนาะ
คนก็ดี
เด้ ใส่รอบก็ไวกว่าเก่าเนาะ
โดย
ที่ผ่านมาอยู่พี่น้องเอ้ย ก็ไอ้แจ้งมาซื้อมาให้อีกว่าคันหนึ่ง
โดย
เอ่อสองคันเลยเนาะ
โดย
เนาะ
โอ้หมดกองหนึ่งได้ของเนาะ
โอ้หลายเติบเลยโอ้นี่
อ่ะเฮ็ดไปอ่ะพี่น้องเว้าหลายมา ลงมืออัดเนาะ มาเปลี่ยนบ่เบานิ้ว มาคอยสิเปลี่ยน
มาคอยจำให้มา
ครับเด้อ
จะถ่ายด้วย
เจ้า
นะถ่ายแล้ว คอยก็ถ่ายจังหวะนี้ถึงแล้ว
ถามว่านี่โดนแล้ว
โดย
เลยทางไอ้อาดกันเนาะพี่น้อง แปลงอันนี้ อ่าหลังจากที่ต้มเต็มนี่เพิ่นก็ จะได้เทพื้นเนาะทางไอเตียงเพิ่นเนาะพี่น้อง เนาะเพิ่นสิเทพื้นให้อาด พอได้เอาของเข้าไว้เนาะไอ้อาด
โดย
อ่าจะได้สะดวกสบายเวลาไปหันไปนี่เนาะ
โดย
อืม มื้อแลงนี่ฝนตกอีกแหละมื้อแลงนี่
ตกอยู่บ่วันนี้บ่บ่แน่น
มื้อแลงนี่ น่าสิตกอยู่หึงห่างไปหึงห่างมาอยู่ เทวดาว่าตกอยู่ <laughs> แต่บ่ฮู้ว่าสิแห้งหรือบ่ บางทีก็จักว่าบ่ตกบ่จักเนาะ
ถ้าเบิ่ง ถ้าเบิ่งไปเนาะ
เบิ่งไป เฮาก็เว้าแทนบ่ได้เนาะพี่น้อง เทวดาเพิ่นเป็นผู้แต่งมาฝนก็ได้ <laughs> เฮาเป็นมนุษย์ก็ท่าใส่น้ำฝนอย่างเดียว อีกบ่โดนก็น่าสิเต็มแหละนี่เนาะ
ยังโดนอยู่ดอก
มื้อนี้หาบ่เต็มดอกมื้อนี้นะ
บ่เต็มดอก
คันมีสว่านดีๆน่าสิเต็มไว้
เมื่อยแล้วผู้กาก็ได้
<laughs> เมื่อยแล้วก็เซาเมื่อย นั่งพักผ่อน เป็นลมแล้วจักหน่อยเนาะ
เจ็บเอวตอนนี้เบาเบาแอนเลย
<laughs> เจ็บเอวเนาะ
โดย
นี่แหละเนาะพี่น้อง ทางไอ้อาดเรา
ร่างกายเราบ่แข็งแรงเด้
แม่นแหละ คันตอนเป็นวัยรุ่นห้วยเนาะ
บ่ว่าแหละ
มันน้อยโพดพู้นแหล้วซั่นนี่เนาะ
บ่ว่าแหละ
<laughs>
ก็คล้ายๆแบบคนฝืนสังขารเฮ็ดนะ
แม่นแม่น
คันบ่เฮ็ดก็จักไผสิเฮ็ดให้
บ่เฮ็ดผัดบ่มีคนเฮ็ดเนาะ
เลย
ค่อยเฮ็ดมื้อละเล็กมื้อละน้อยนี่แหละ
แต่จะจ้างเพิ่นก็บ่มีเงิน
แม่นแหละ คันมีก็เอาไว้ซื้ออยู่ซื้อกินดีกว่าแหล้วเนาะ
โดย อืมบ่ได้ซื้ออยู่ซื้อกินไปจั่งซั้นแหล้ว
แม่นแม่น
มันบ่มีสำนาบ่บ่แม่นเลย
ไก่จะบ่นี่ฮะ
ไปเรื่อย
เออ เออๆๆ อ่าเดี๋ยวก็หน้าเขาเจ้าเบิดเนาะ
โดย
<laughs> ถ้าได้เป็นของตัวเองก็จะคักเนาะ
แม่น
อันนี้มีแต่ของหมู่เบิด อืม เตียงนี่ก็มีพอได้นั่งเนาะ ใครกว่าเพิ่นบ่ซื้อมาให้เนาะ
โดย
เออทางบ่แซนมันซื้อมาเนาะพี่น้องมื้อเช้านี่ เออ แต่ก่อนบ่แอนก็พู้นแหละมีแต่ขึ้นบ้านอ้ายแก้วพู้นแหละ มันไกล กับ หากระเซาไข่มันเมื่อย ไปไกลบ่ได้ ก็เลยนี่แหละ อ่ามาบ้านของอ้ายอาจเนาะ มาเป็นมื้อแรกๆเนาะพี่น้องซึ่งมาเป็นมื้อแรกๆก็สองเทื่อเนาะเข้ามาก็ได้มื้อเช้านี่แหละก็อ่าช่วงแลงๆช่วงเย็นๆนี่เนาะพี่น้องก็เข้ามาอีก เทื่อหนึ่ง
ถูกบาทเดียวเลย
เออ
ได้แล้วอันนี้ เดี๋ยวยังอันนี้เบิ่งเอาไปถอกก่อน บ่ได้บ่ได้บ่ได้แบบนี้วันนี้แปลงเป็นบ่ บ่ได้บ่ได้ยังค่อยโดนเละโดนเละอยู่
ของปลอมบ่
มันหลุดออกซื่อติ บ่ได้แตกติมันหลุดออกซื่อ จับยัดเข้าก็ได้
เรียบร้อย หงายท้องฟังนะ
มันหลุดซื่อ
ยังบ่ได้ครึ่งอยู่นี่เนาะว่าบ่แม่นเนาะ
ๆยังเลย บัดแล้วเพิ่นก็น่าจะสะลงข้างในพร้อมติ สะลงข้างใน เพิ่นเบิดยามจกแล้วได้ยามเลยเนาะฝนเริ่มฝนเริ่มตกแล้ว
โดย เพิ่นจกอยู่ข้างใน
เออเดี๋ยวนี้หะบ่
เพิ่นจกอยู่ข้างใน
เออ เพิ่นแก้มานี่เนาะ
บ่แม่น
ฮะ
เพิ่นจกสระอยู่ข้างใน
จกสะอยู่ข้างในแล้วแก้มานี่
อันนี้เอามาแต่พุ่นเอามาแต่ในบ้าน
เออเอามาแต่ในบ้านพุ่น
ค่ายมาแต่ค่ายทหาร
อืมๆ
ข่อยหากระสุกรอเดียวจ้อย
มันบ่สิบเจ็ดแปดนี่เนาะ
จ้อยว่าเป็นน้ำข่อยไอ้นี่พอแห้ง
อืม
นี่น็อตรุดแล้วนี่
เนาะ
ใช่อันนี้ก็รุดแล้ว
โอ้คุณมาใส่ตัวนี้
ใครแต่มันอากาศเย็นเนาะอ้ายอาจคันแม่น
ยอด
โดย
อากาศร้อนนี่โอ้ย
ไหนเนาะ
เฮ็ดบ่ได้เลยอันนี้นะ สามโมงนี่ยังบ่ได้ แดดบดจักดีคันแม่นแดดร้อนน่ะ
ยังก็ สุกได้อยู่
มันแดดมันบ่ร้อนซื่อๆ
หัน
ก็พออยู่พอไปอยู่
แหนคือเก่า
บ่ได้แตกบ่
มันหลุดออกซื่อ
วัดวัดแล้วก็ไป
มันก่อนแข็งอีก
บรรยากาศ
มันรอดอยู่ว่าเราบ่ต้องใช้
เย็นเย็นเนาะพี่น้องเออ อ่า
ไม่ได้เหี้ยเบิดนะ
มันเจ็บมันคือข่าวใหม่บ่
เพราะว่าเพิ่นบ่ได้ถาม
เพื่อนเจ้าชื่ออะไรเจ้า
อยู่เทิงนี้
ฮะแถววัด
ทางมา
ฮะแถววัด
บ่แล้ว อยู่เทิงพู้นธนาคารต่างประเทศ
เออ แถวธนาคารถูก
ซอยเดียวกันซอยข้างธนาคาร หลักสีเขียวเด้ประตูสามประตูใหญ่ๆ
อยู่ก็ได้หลายเติบกินนี่เนาะ <laughs> ได้แต่พู้นเนาะพี่น้อง อยู่กินนี่ทางบ่แอนอยู่เมื่อกี้นี่ ผู้ทางเพิ่นคืออยู่ไปพุ่นน่ะนะ <laughs> อยู่เข้าไปซะนั่น
อืม
อยู่ไปถมขี้ไผบ่ หรือว่าจั่งใด อ่าแตนก็สิมาอยู่แล้วได้นี่
อืม
เห็นเด้ แตนที่มาอยู่บ้านใหม่แล้วนี่ เห็นเด้ ตื่นเช้าก็เทโอบกับวันยังเนาะบ่มีปิว <laughs> ลมก็นอนเซย เนาะพี่น้อง บ่ได้ย้านลมก็ได้ นี่แหละ บรรยากาศ รอบข้างเฮือนอ้ายอาจเพิ่นเนาะพี่น้อง ผู้ไก่น้อยแล้วก็ฮ้องกิ๊กจักกิ๊กจักกิ๊กจักอยู่
เอ้ยลืมตัวนั้นเว้ย
อืม
ตัวนั้น
ลบนี่ก็ทั้งเรือเนาะพี่น้อง
ฮะ
<coughs> อ่ะโอเคนะพี่น้องสำหรับคลิปนี้กับ บ่มีหยังหลายนะพี่น้องเนาะ ก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ ฝากเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวแอนเฮ็ดคลิปแหน่เด้อพี่น้องเด้อ อ่า จังใดก็เป็นกำลังใจให้แน่อ่าหากลุกแต่ไข้ได้ แล้วก็หากก็ออกมาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานต่อนี่แหละเนาะพี่น้อง อ่าคานอนไข้อยู่เฮือนพู้นแหละ คันบ่ไข้นี่โอ้ยบ่าวแอนไปเวียกได้โดน อันนี้ไข้ก็เลยไปไสบ่ได้นะพี่น้องก็เลย อ่า พักผ่อนนั่นแหละว่าว่าซั่นซะ อ่าหลังจากนี้ไข้แน่ก็เลยอ่ากลับมาสู่งานอีกเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวจบคลิปเอาไว้พ้อกันคลิปหน้าคลิปในเนาะพี่น้อง อ่ะสุขกายสุขใจพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี คนใดที่เข้ามารับชมคลิปก็อ่ะไปก่อนเลยพี่น้องเอ้ยสบายดีแหละสวัสดี พี่น้องอ่ะ ไปแล้ว